เมนูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยเมนูซาลาเปาไส้เนื้อน้ำทะลักจ้า ใช้แป้งสาลี่ 500 กรัม ผงยีสต์ 5 กรัม น้ำตาล 5 กรัม ผงฟู 3 กรัม คนส่วนผสมให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำ 260 ml คนให้แป้งจับตัวเป็นก้อน ตามด้วยน้ำมันหมูหรือน้ำมันพืช 5 กรัม นำแป้งมานวดให้จนเนื้อเนียน จากนั้นพักแป้งให้ขึ้นสองเท่า เทน้ำร้อนใส่ตรงที่เม็ดหม่าล่าแล้วพักไว้ จากนั้นเอาเนื้อมาปั่นให้ละเอียด ตามด้วยมันบดผสมแบบนี้ เนื้อจะได้ไม่มีความแห้ง ตามด้วยเกลือ รสดี ผงพะโล้ พริกไทย และใส่น้ำเม็ดหม่าล่าที่เราเตรียมไว้ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ทำแบบนี้สามรอบ เมื่อคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้ว ตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ น้ำมันงา ขิง หอมแดง แครอทซอย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นนำมาห่อได้แล้วจ้า เอาแป้งที่ขึ้นฟูสองเท่า เอามานวดแบ่งขนาดตามใจชอบได้นะ แล้วเอาขึ้นรูป ห่อให้มิดชิด พักแป้ง 10 นาที นำไปนึ่ง 12 นาที ปิดแก๊สไม่เปิดฝา 3 นาที ทำแบบนี้ซาลาเปาของเรายิ่งอร่อยมากขึ้น ซาลาเปาไส้เนื้อน้ำทะลัก พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ติดตามฉันสอนสูตรอาหารพิเศษนะจ๊ะ